สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2567 นะครับเรากำแรกกันนะว่าสภาพอากาศในพื้นที่ ภาคใต้บ้านเรามีปัญหามั่งนะครับ เริ่มจากภาพแผนที่กราฟผิวพื้นนะครับก็เห็นมวลอากาศเย็นนะครับกำลังแรงเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมนะครับอยู่ทางด้านของประเทศไทยตอนบนนะครับแล้วก็เห็นเป็นตัวย่อมความกดอากาศต่ำนะมีการปกคลุมอยู่ทางด้านของ ชายฝั่งมาเลเซียตอนบนนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเห็นกลุ่มเมฆค่อนข้างใหญ่หน้าแน่นนะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ส่วนผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์ชุมพรนะครับตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางปกคลุมในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับ ส่วนผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์สทิงพระจังหวัด Songkhla นะครับก็เห็นเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางครับมีการเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมนะครับในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพัทลุง Songkhla ปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะครับ ในส่วนของรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดเลยว่าวัดได้ 32.1 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ 23.0 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สำหรับรายงานปริมาณฝนสถานี24 ชั่วโมงนะครับก็มีฝนกระจายตัวค่อนข้างดีนะครับมีตกได้ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีนะครับลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับส่วนปริมาณเนี่ยก็มี ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแล้วก็มีรายงานฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาด้วยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับสุราษฎร์ธานีและก็นครศรีธรรมราชนะครับ และก็ฝนมากที่สุดเมื่อวานนี้นะครับวัดได้ 156.6 มิลลิเมตรนะครับที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ในส่วนของพยากรณ์อากาศภาคใต้ของวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนได้หลายพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับในบริเวณจังหวัด ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับลงไปถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับก็จะต้องระวังอันตรายนะครับที่มาจาก ฝนตกหนักถึงหนักมากไปด้วยนะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 21 ถึง 25 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 26 ถึง 32 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็สำหรับประกาศเตือนนะครับก็ยังคงมี การเตือนนะครับให้เฝ้าระวังเกี่ยวกับฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับแล้วก็ คลื่นลมแรงด้วยนะครับในช่วงวันที่ 13 ถึง 16 ธันวาคม 2567 นะครับ พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังก็คือในบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับฝนตกหนักนะครับส่วนตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาถึงจังหวัดนราธิวาสต้องระวังเกี่ยวกับฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับซึ่ง ให้ระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับและมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งได้นะครับแล้วก็ในพื้นที่แค่ๆครับเนินเขาภูเขาเนี่ยต้องระวังดินถล่มไปด้วยนะครับส่วนพี่น้องชาวเรือชาวประมงเนี่ยต้อง มีความระมัดระวังการเดินเรือนะครับแล้วถ้าเป็นเรือเล็กเนี่ยค่อยงดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะครับในช่วงวันที่ 13-16 ธันวาคมนี้นะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมวันนี้นะครับก็ยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็วลมอยู่ที่ 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้คลื่นในทะเลเนี่ยสูงได้ 2-3 เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่า 3 เมตรนะครับ สุดท้ายนี้ก็ข้อเกี่ยวกับคาดหมายสภาพอากาศนะครับ7วันข้างหน้านะครับระหว่างที่ 13-19 ธันวาคม 2567 นะครับในพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกตอนบนเนี่ยในช่วงวันที่ 13 14 15 16 นะครับฝนก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60-70 ของพื้นที่นะครับเรามีฝนตกหนักเป็นบางแห่งแล้วก็มีเป็นหนักมากบางพื้นที่ด้วยนะครับแต่หลังวันที่ 17 ไปเนี่ยฝนก็มีแนวโน้มที่จะน้อยลงไปนะครับ ส่วนสำหรับภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะครับในช่วงวันที่ 13 14 15 16 แล้วก็ 17 เนี่ยยังคงมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60-70 ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะครับฝนจะเริ่มเยอะน้อยลงไปเนี่ยคือตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งของเราไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน